จากคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิวแกะกล่องเจ้า TBS Tracer ไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ของคลิป คลิปก่อนหน้านี้ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับโมดูล TBS Tracer ตัวนี้นะฮะ ว่าระบบ สองจุดสี่ ตัวใหม่ของทาง TBS ตัวเนี้ย มัน มันสุดยอดยังไง ก็มาดูที่หน้าตาโมดูลกันก่อนนะครับ หน้าตาตัวของโมดูลก็ด้านหลัง ก็จะไม่มีจอแล้ว ก็จะเป็น กลมๆอยู่ตรงเนี้ย เป็นโชว์สถานะไฟต่างๆครับ แล้วก็ พอร์ตตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตใหม่นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี เปลี่ยนพอร์ตใหม่ แล้วก็ไม่มีจอ นะครับ แล้วจะไปเซตยังไงล่ะ ถ้า ถ้ามีเพื่อนๆใช้วิทยุ Taranis อย่างผมนี่ก็ มันก็จะสะดวกในการเซตนะฮะ ก็แล้วแต่ใครชอบ ใครใช้วิทยุอะไรก็ได้นะ แต่ผมใช้วิทยุตัวเนี้ยมัน มันสามารถใช้สคริปต์ของ root อะ เข้าไปเซตรายละเอียดต่างๆ เช่นจะ bind receive ตั้ง fail safe หรือตั้ง flight control ก็สามารถปรับได้บนหน้าจอเลยทำได้ทุกอย่างนะครับ มันสะดวก สะดวกมากๆ ก็ไม่ต้องมาหันกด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 อะไรหลังจอต่อไปละ ก็ ถือว่ามันสะดวกสำหรับผมแหละ โอเค สิ่งต่อไปที่ผมก็จะพูด เรื่องของราคา แบบถ้าใครจะมาซื้อโมดูลแยก กับ receive อยากได้ ผมมีสองลำ ผมมีลำนึง อย่างเงี้ย ซื้อโมดูลหนึ่งตัวกับ receive สองตัว ซึ่ง ผมว่าซื้อเป็นเซตเถอะ คุ้มกว่า เพราะว่าถ้าซื้อแยกอะ อย่างที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อเป็นเซตนะ ถ้าซื้อแยกอะราคาแยกอะตัวโมดูลมันถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ หกสิบ หรือ หกสิบเก้า เหรียญดอลลาร์นะ receive ตัวละ ยี่สิบเก้า ซึ่ง ซื้อเป็นชุดดีกว่า มันคุ้มกว่าได้ receive สามตัว ถ้ามีสองลำก็ receive สามตัวไม่เป็นไรเผื่อพัง หรือว่าถ้าไม่เผื่อพังก็ซื้อเพิ่มอีกลำแค่นั้นจบ <laughs> receive ก็จะเป็น receive ขนาด เท่ากับ Nano CrossFire ขนาดเท่าตัวเดิมนะครับ แต่ตัวบอร์ดก็จะเป็นสีขาว นี่มันก็ดูดีมีราคาหน่อยสีขาวอะแล้วก็มีเสาเพิ่มมาอีกหนึ่งเสา นะฮะ อืมมันก็จะ ค่อนข้างจะติดบนลำยากแต่เดี๋ยวผมเอาลำให้ดูนี่ลำของผม นะฮะเสาอีกเสาก็ติดไปใต้ขา อีกเสาก็มาไว้ตรงนี้ ก็จะเป็นสองแกนครับ เสาตรงใต้ขาตัวเนี้ย มันจะเป็น แกนแนวนอน แต่เสาตัวเนี้ยก็จะเป็นแกนแนวตั้ง ซึ่ง ต้องติดตั้งอย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันจะได้รับสัญญาณครอบคลุม ทุกแกนนะฮะ แต่ถ้าถามว่า receive ตัวนี้ใส่เสาเดียวได้ไหม ใส่ได้เสาเดียวอะ แต่ผมไม่แนะนำ เพราะว่าใส่เพื่อสองเสาอะเสาเดียวมันก็ใส่ได้แหละ แต่มันรับสัญญาณอาจจะแบบไปไกลๆหรือไปต้นไม้อาจจะมีสัญญาณบอดหายได้นะฮะ ก็ใส่สองเสาดีกว่า เนาะ ระบบสัญญาณของ TBS Tracer ตัวนี้นะครับ เป็นระบบสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ซึ่ง CrossFire ตัวเนี้ย เป็นระบบ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ตัวนี้มี สัญญาณระบบสัญญาณที่สูงกว่า นะครับ ตัวเนี้ย TBS Tracer อะ เวลาการตอบสนอง อยู่ที่ สาม millisecond นะฮะ ซึ่ง ถ้าเทียบกับ CrossFire อะ latency ที่ สิบสี่ millisec millisecond เนี่ยออกเสียงไม่ค่อยจะถูกละ <laughs> millisecond นะฮะ ส่วนใหญ่อะ ระบบ สองจุดสี่ ของ วิทยุทั่วไปนะครับ ตามแบรนด์ท้องตลาดทั่วไป ก็ที่แบรนด์ดังๆอะนะ ไอ latency เขาอะ จะอยู่ราวๆสัก เก้าถึงยี่สิบ ไอ้ millisecond นะ ซึ่ง TBS Tracer เนี่ย ไอ้ latency อยู่ที่ สาม millisecond นะฮะ ซึ่งมันมีความละเอียด ของสัญญาณมากๆ มันทำออกมาเขาคือเขาแบบออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะครับ เอ Tracer ตัวเนี้ย กำลังส่งสัญญาณ ที่ หนึ่งร้อย มิลลิวัตต์ อัตรา refresh สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ TBS Tracer เนี่ยนะครับ ทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ latency ที่ สาม millisecond ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะบินใกล้บินไกลก็คือ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์เนี่ย สาม millisecond ตลอดเวลา ซึ่งมันมีความ ความละเอียดต่อเนื่อง แล้วก็มีความถี่ต่อเนื่อง มันเหมาะมากกับการบินฟรีสไตล์หรือ บินสาย racing อะสาย racing ผมก็ไม่ได้บินเพราะว่าผมบินแต่ฟรีสไตล์เนาะ มันเหมาะนะครับ มันเหมาะที่ต้องการความถี่สูงๆ ความเร็วในการส่งสัญญาณสูงๆ นะครับ ก็ดังนั้นอะ ไอ้เจ้า TBS Tracer ตัวเนี้ย จากที่ผมได้บินมาประมาณเดือนกว่าอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปอะ ผมมีความรู้สึกว่าลำของผมอะที่ไม่ได้ setting อะไรใหม่เลยนะ receive ก็ receive มันก็สายเดิมอ่ะ ผมก็แค่เอา receive ตัวนี้ไปวางแล้วก็บัตรกีเนี่ย ต่อเข้าทางเดิม คือ rate ลำผมอ่ะ มีอาการไวแบบ เอ๊ะมันผิด มันไวแบบผิดมือจากจากเดิมอ่ะ เออ ผมว่าการส่งสัญญาณมันเร็วมากละเอียดมากนะครับ การควบคุมโดรนของเรามันก็เลยเร็วขึ้น จริงๆแล้วผมก็รู้สึกได้จากอาการลำ อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่า ต้องพูดยังไงดีอะ ถือว่าต่อไปผมก็จะมาใช้ตัวนี้แล้วแหละ <laughs> ผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ระบบ สองจุดสี่ แทน เก้าร้อย เอกิกะเฮิรตซ์ ไอ้เมกะเฮิรตซ์ <coughs> ก็ receive เก่าก็มีหลายตัวแล้วไม่รู้อะก็บินตัวนี้ดีกว่า แล้วมันดีมันดีตรงที่ <laughs> ผมไม่ต้องไปชาร์จแบตวิทยุบ่อย เพราะว่ามันประหยัดไฟมากๆ คือแบตวิทยุปกติอ่ะผมบิน สามสี่ วันชาร์จอีกแล้ว ตัวเนี้ยผมบินมาอาทิตย์กว่าแบตที่แบตแบตวิทยุ ผมยังไม่ได้ชาร์จเลย ซึ่งไฟมันก็ไม่ค่อยกินอ่ะเออผมชอบนะฮะผมชอบมาก แล้วก็กับระบบสัญญาณอีก ระบบสัญญาณนี่มันสุดยอดเร็วมากๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมาพูดสั้นๆ ไม่มีอะไรมาก ก็คลิปนี้ถ้าเกิดประโยชน์หรือเป็นข้อมูลให้กับใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ หรือเปลี่ยนมาใช้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดพลาดหรือพูดผิดอะไรก็ตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ